ไอ้ตรงไหนที่เป็นหลุมเนี่ยรากมันก็จะแช่น้ำน้ำมันจะไหลไปตรงนั้น การแก้ปัญหาคือว่าถ้าถ้าถ้าระบายน้ำไม่ได้ น้ำไม่ไหลเร็ว เราก็ไม่ควรจะปลูก หรือไม่ก็อีกทีก็ถอนแล้วก็ทำโคกนะเพราะตอนนี้สสภาพมันไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเราใช้น้ำลด เมื่อน้ำลดเนี่ยเราอยากให้น้ำอยู่นานๆนะคนโบราณเนี่ย เวลาหน้าแล้งเขาก็จะปลูก ทำเป็นหลังไอ้เป็นกระทะ กระทะหงายรู้จักกระทะหงายไหม
ทั้งหงาย
เอ่อเพื่อจะให้ให้เก็บน้ำขังน้ำเวลาให้น้ำน้ำจะได้ไม่หายไป
อืม
พอเวลาหน้าฝนก็เอากระทะคว่ำนั่นคือภูมิปัญญาของโบราณ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องหงายไม่ต้องคว่ำแล้วเราคว่ำอย่างเดียวเพราะเรามีระบบน้ำนะให้มันนูนไว้นะ
มันให้มันนูน
อันนี้ดูเป็นตัวอย่างนะนี่ก็เป็นอันนี้แฉก อันอันนั้นก็เรียก
อันอันนี้ยังโตมาหน่อยแค่ตั้งตีเดียว
อันเอาละมันได้มาป่านนี้เนี่ยต้นนี้ก็สวยมากนะ
อ่าได้อย่างนี้นะดี
แต่ว่าแต่ว่าผมดูแล้วว่าใบมันแน่นไปนะเดี๋ยวจะต้องแต่งให้โปร่งหน่อย เพื่อว่าเหมือนกับไม้ผลเหมือนกันพริก ไม่ใช่ปลูกตามธรรมชาตินะต้องแต่งให้มันแตก ให้ใบมันรับแสงให้มันทั่วถึง
ใบเต็มเลยเนาะแต่ละ
นะ
ให้ต้นมันได้แสง
ต้น
ให้ต้นมันได้แสงให้ใบที่มันอยู่ข้างในเนี้ยมันก็ไม่ได้รับแสงมันไม่ไม่ติดลูกเราลองก้มเข้าไปดูสิมันก็จะติดอยู่ติดติดผลอยู่ ชายขอบหรือโดนที่มันตรงที่มีแสง
บนบน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกไม้ผลกับปลูกพริกเนี่ยตำราเดียวกันเลย แต่ว่าไอ้พริกมันมันดีกว่าไม้ผลไม้ผลเนี่ยมันมันอาศัยเวลาสะสมอาหารนานแต่ว่าพริกเนี่ยเห็นไหมมียอดอ่อนมีดอกมีผลเล็กมีผลโตมีผลแก่ มีผลร่วงอยู่ในต้นเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นถามว่าจะเอาปุ๋ยสูตรไหน คือหลังจากออกดอกแล้วปุ๋ยสูตรเดียวเลย แล้ววันนี้เราก็จะทำปุ๋ยรองพื้นละลายช้าสามหนึ่งสี่ เพราะว่าเรามีปลูกหลากหลายไงมะเขือก็มีเอามาดูตรงนี้ มะเขือตรงนี้เนี่ย เดิมทีสภาพเป็นแบบนี้หมด เราไม่รู้ว่ามันเป็นผลจากแมลงเข้าทำลายหรือว่าเกิดเชื้อรา นะ แต่ว่าน่าจะเป็นพวกเพลี้ยเข้าทำลายแล้วมันก็เป็นจุดๆสีเหลือง แต่หลังจากที่เรา ดูแลให้น้ำ เขาก็แตกใบใหม่ออกมา สวยดีแล้วจากที่เราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่ามะเขือเนี่ยทนแดดได้ดีกว่าทุกพืชเลย นี่ให้ให้สังเกตว่าหลังจากที่เราดูแลแล้วก็เราฉีดฉีดปุ๋ยทางใบไม่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางใบฉีดไอตัวกันแดดฉีดไอตัวกันโรค กันโรคนี่เราเพิ่งจะฉีดไปสองครั้ง นะและที่เรากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ก็คือว่าหนึ่งทั้งกันแดดกันโรค แล้วก็ให้ทนร้อน แล้วกันโรคเนี่ยกันโรคอะไรได้มั่ง รวมทั้งกันแมลงด้วย ส่วนผสมเนี่ยกำลังกำลังกำลังทดลองอยู่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาใช้ที่สวนเราอันดับแรกเลย คือเป็นทั้งกันแดด เร่งโต กันแมลง กันโรคกันความร้อน อยู่ในตัวเดียวกันเอามา
หนูว่าอาจารย์ใช้ส่วนผสมที่มันน้อยตัวที่สุดอ่ะมันจะ work เหมือน three in one เหมือนกาแฟ three in one
ก็พยายามพยายามจะไม่ให้ลูกลูกค้าต้องเออชาวบ้านจะต้องเอาโน่นเอานี่มาผสมแต่บางอย่างมันมาผสมพร้อมกันไม่ได้
ใช้หลายๆอย่าง ใช่
มันต้องแยก
ต้องแยกผสม
ต้องแยกผสม
แต่ว่าฉีดรวมได้
เพราะว่าผสมทิ้งไว้ไม่ได้ดู
อืม
ดูมะเขือรุ่นหลังเอาโอเคนะเราสามารถฟื้นสภาพต้นได้ใบออกมาใหม่นี่ไม่มีปัญหาทั้งทั้งที่เจออากาศร้อนนะเห็นไหมไอ้นี่คือใบชุดเก่าแล้วก็เราก็มาดูมะละกอมะละกอเนี่ยตั้งแต่วันก่อนนั่นละจะเห็นว่าเริ่มติดลูกแล้วเห็นไหม
นี่มันเขียวแล้วนะอาจารย์
ไหน
มะกออ่ะ
อ่ะ
มะกอมสวยแล้วนะ
ก็เนี่ยเริ่มติดลูกแล้วนะจากที่มันไม่มีต้นมันโทรมต้นมันจะตายนะแล้ว
เมื่อก่อนนี้มันเหลือง
อืม ดอกเยอะแล้ว
เนี่ยเราก็ฉีดยากันกันร้อนกันแดด
เนี่ย ไอ้หล่อให้มาต้นสวยแล้วเนี่ย
นะโอเคมะเขือนี่สอบผ่านแล้วนะ
อืม
แล้วก็
มะละกอ มะละกอ ค่ะ
มะละกอก็สอบผ่านแล้ว
อา
แต่ยังไม่ได้ที่ทุกทุกต้นออกดอกหมดทุกต้นออกดอกหมดมะเขือผ่านมะละกอก็น่าจะผ่านนะมะละกอนี่ใบข้างบนแตกใหม่นี่เขียวเข้มเลย
อืม
นะหน่อไม้นี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วถ้าเราใส่อาหารจานด่วนก็เราก็จะเก็บทุกๆทุกๆเอ่อสี่วันใช่ไหม
สี่วันเนี่ย
สี่สี่วันเก็บเนี่ยคือเก็บครั้งหนึ่งอยากจะให้ปุ๋ยแบบฉีดพ่นเนี่ยส่วนปุ๋ยรองพื้นเนี่ยเราอาจจะใส่เดือนละครั้งหนึ่งนะแล้วก็อาหารจานด่วนจริงๆใช้สี่วันครั้งหนึ่งก็ผมว่ามันก็มันก็จะเพิ่มงานนะถ้าสัก
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งหรือสิบวันครั้งนะแต่ว่าเราใส่รองพื้นไว้
หนูว่าอาทิตย์ละครั้งง่ายกว่าสิบวันได้ไม่ต้องทดนะป้าเปียกเนี้ย
อาทิตย์ละครั้งง่าย
แล้วเราเราเอาวันไหนก็คือวันนั้นเลย
ไอ้เนี่ย
เออ
ไอ้นี่หอมก็หลองกองเลยนะเห็นไหมใบใหม่ที่แตกออกมานี่โอเคแข็งแรง
อันนี้อันนี้สวยแล้วนี่อันนี้ก็ตาย
นะ แล้วไอ้ยาที่เราไอ้ยาที่เราทำมาใหม่เนี่ยมันป้องกันไวรัสได้ด้วยเพราะฉะนั้นมะละกอเราจะไม่มีเรื่องไอ้
งั้นมันก็ได้พวกพวกแคนเกอร์ด้วยหรือเปล่าอาจารย์
ทุกหมดทุกอย่างคือตัวเดียวใช้ทั้งสวน
แล้วเมื่อไหร่อาจารย์จะพาไปดูไอ้นั่นน่ะ
อะไร
มะนาวเนาะ
มะนาวนี่เมื่อวานก่อนผมไปมาแล้วนะแล้วเขาก็ให้หมวกให้แขนเสื้อผมมาก็โอเคเขาเห็นว่าผมตากแดดตัวดำแต่ไอ้ต้นนี้คือแล้วแล้วแล้วดูไอ้นี่นะถ้าเราทำนะไม่ให้
โอ้ใบใหญ่นะ
ไม่ให้ ไม่ให้มีดอกนี่นะ
อือ
เนี่ยมันอยู่ในร่มเนี่ยมันสวยมากเลยเพราะฉะนั้นกะเพราก็เป็นอีกพืชหนึ่งที่แซมได้นี่อันนี้เราปล่อยธรรมชาติใช่ไหมครับสิ่งที่สิ่งที่เราทุกคนปลูกกะเพราเนี่ยเขา
อืม
อันนี้ต้องตัดทิ้ง
เขาขายใบเขาขายใบใช่ไหมทีนี้โดยโดยธรรมชาติเนี่ยชาวสวนก็ไม่ต้องการใบเมื่อไม่ต้องการใบปั๊บเนี่ย
ใช่
ไม่ต้องการดอก
ไอ้ไม่ต้องการดอกพอมันมีดอกโผล่มาปั๊บเขาก็จะเด็ดดอกทิ้งดอกทิ้งนะ
ใช่ ไม่ชอบใบใหญ่อ่ะเขาชอบใบเล็ก
ชอบใบเล็กก็ต้องปลูกพันธุ์เล็กๆ
เออแล้วงงแม่ค้าบางคนเขาชอบแบบเนี้ยเขาบอกว่ามันฉุนฝ่ายอย่างนี้
อ๋อแน่นอนเพราะว่าคนละพันธุ์ถ้าใบยิ่งออกมา
อันนี้มันเกษตร
ถ้ามันไม่ขาวล้วนมันมีแดงๆออกมาด้วยไอ้นั่นน่าจะฉุนเพราะว่ามันเป็นลูกผสมระหว่างพันธุ์พันธุ์พันธุ์เกษตรกับพันธุ์พันธุ์บ้าน
อืม ใช่มันเป็น
เขาเรียกว่าพันธุ์ใบแดง
อันเนี้ยฉุน
มาดูใบใบยอเนี่ยข้างหน้าใบเนี่ยมันมีขาวๆอยู่ เราก็สงสัยว่าเอ๊ะเกิดจากที่เราฉีดยาหรือเปล่าเป็นจุดๆแล้วก็มา
โอ้จริง ๆด้วย
มาพลิกดูใต้ใบ มีอะไรเข้า
โอ้ แมลง แมลงอะไรสักอย่าง
อย่างนี้เรียกอะไร เรียกอะไรครับ
มันเหมือนไอ้นี่กินหรือเปล่าวะป้าเปียกเนี่ย
ใช่เพี้ยอ่อนไหมเพี้ยอ่อนตัวเล็ก นะ
ใช่อาจารย์เนี่ย
นะใช่ไหม
ใช่ใช่
มีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดเนี่ยเราก็ต้องฉีด
คือใจใบ
ฉีดใต้ใบ เดี๋ยวลองดูว่าเอาตัวใหม่มาเนี่ยมันจะช่วยจัดการในพวกนี้ไหม เพราะว่าใบใบใหม่ที่แตกมาไม่เป็น
หนูไปคุยให้ให้ที่ที่
เนี่ย
พวกพันธุ์มะม่วงเขา
เนี่ย นี่ตัวใหญ่เลย เนี่ยมีน้ำน้ำเลี้ยงออกมานี่
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะมีมดขึ้น
เนี่ยกำลังกำลังวิ่งเลย
อืม
นี่กำลังเดินเลย เนี่ย
อีกสักพักมันจะมีมดแล้วทำให้ใบดำปี
อ๋อ
เออ ไอ้ขอบขอบข้างนี้เดี๋ยวได้เจอยายายามาได้ได้เจอยาเราต้องต้องทดลอง
ฉันเอาขุดหลุมมาแล้วเนี่ยแต่ยัง
พิเศษ
ต้นนี้ป้าเปี๊ยกรับเป็นพิเศษ
ใช่ไหม
อะไรเหรอ
ไหนคะ
แอบหยอดปุ๋ยเป็นพิเศษไหมสำหรับต้นนี้
มะเขือต้นนี้เหรอ มันใหญ่กว่าเพื่อน
ไม่หรอกอาจารย์เหมือนเราปลูกมันมีใหญ่มีเล็กไง
อ่า
ก็ใส่เหมือนกันมีใหญ่
หรือว่าดินข้างใต้
ทำไมป้ารักไม่เท่ากันอ่ะถึงทำให้มันเล็กให้มันใหญ่ไม่เท่ากัน
แต่เราทำมันมันใหญ่กับกันไง
อ๋อเพราะฉะนั้นกล้าสำคัญ
เพราะ
ถ้าถ้าจะเอากล้ามาปลูกไอ้ใบบิดบิดเบี้ยวๆไม่ควรเอามาปลูกถูกไหม
อืม
แล้วก็เอาที่มันชูใหญ่ๆ
อ๋อโอเค
เมื่อวานนี้ชำไว้ใหม่แล้ว
อ้าวดีแล้ว
เมื่อวานนี้ร้อนขึ้นมาเลยชำเลย
อ่า ยาพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะทดลอง อันนี้ได้เงิน อันนี้ได้เงิน เออ แล้ววันนี้ผมจะตัด อะไรนะเนี่ย
ยอดดอกแค
ยอดดอก
ต้นแค
ยอดแครยอดแครมันต้องตัดไม่ให้มันสูงปิด
จะตัดได้แล้วน่ะ
มันยิ่งขึ้นสูงเท่าไหร่ดอกมันก็จะไม่มีเพราะมันเอาอาหารไปเลี้ยงต้น
อันนี้มันเป็นแค่น่าดูอาจารย์
เลี้ยงใบ เพราะเราต้องตัดให้มัน
อ่ะเอาเอาแค่เสมอเราอ่ะ
เนี่ย ตัดแค่มือ
เสมอหน้าเราพอ
เนี่ยเออเนี่ยตัดนี่เลยใช่ไหม ตัดนี่เลยทีนี้ส่วนยอดเราก็จะเด็ดไป
อืม
ยอดอ่อนเราจะเด็ดไป
เอา กินได้
เด็ดไปทำอะไร
ลวกกินได้
ลวกแต่ลวกแล้วยังไม่กิน
อร่อยสิ
เราจะไปทำยอดแครอบชีส แทนผักโขมอบชีส
เคยได้ยินแต่แต่ทำไม่เป็น
เออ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 ก็เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากผักโขมมาเป็น
เคยได้ยินอาจารย์แต่ทำไม่
ยอดแค
เนี่ย
เป็น
งั้นงั้นงั้น
แล้วไม่เคยกินด้วย
งั้นอีกอีกคนนึง
นะฝรั่งเขากิน spinach ชีส spinach แล้วก็กินในนี้เลยยอดแคเดี๋ยวออกเป็นภาษาอังกฤษว่าเขาเรียกอะไร
อีกคน อีกคนนึงตัดอีกคนนึงก็ต้องเด็ดตามเออ ตัดตามหาอะไรใส่
แล้วก็บรรยายสรรพคุณใช่ไหมเพราะยังไงเนี่ยปลูกแคเนี่ยเอาดอกเนี่ยมันต้องตัดยอดอยู่แล้ว
ตัดตัดไง
นะ
จะเอาดอกเอายอดก็ต้องตัดเพราะมันแตกใหม่มันก็มีทั้งยอดทั้งดอก
เพราะว่าเดี๋ยวมันมันมันขึ้นไม่เราเราตัดไม่ไหว
อืม
ไอ้เราเก็บไม่ไหวแล้วสูง
เนี่ยสูง พอสูงไหมสังเกตถ้าสูงปั๊บนี่อาหารที่มันกินไปอ่ะมันเอาไปสร้างยอดหมด มันจะเกิด
ดอกก็น้อยลง
น้อยลง
อืมรู้สึกช่วงนี้ดอกมันออกน้อยลง
เนี่ยต้นต้นเนี้ยกำลังสวย
เอาไปเลยไปปากทางโดนแดดมากกว่าไอ้ตรงที่เขียวๆ
ตอนตรงไหนคะ
ทีนี้เราก็จะมาสืบค้นละว่า ไอ้เถาเถาที่
ที่โดนแดดเหลืองมากกว่า
เหลืองเนี่ย
ที่ไม่โดน
มันมีใบเขียวอยู่ด้วยไหม นะ
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
เออแล้วนี่อะไร
คนละต้นกันไม่ใช่อาจารย์
ฮะ
คนละต้นกันนี่
นี่กิ่งนี้ใช่เปล่า
อ่ะคนละกิ่งกิ่งนี้
นี่นี่นี่เอาตัดสิ ตัดใบเหลืองออกให้หมด เออ กิ่งเดียวกันไหมเนี่ยมานี่มาเนี่ยอันนี้เขียวไหม
อ่ะคนละกิ่ง
อันนี้ไม่ใช่
ใช่
เออ เอาตัด ตัดใบเหลืองออกให้หมดเลย อันนี้เขียว อันนี้เขียวอยู่ในร่มไหม อันนี้ออกมายอดนี้เหลืองแล้วยอดนี้ไปไม่ไปแล้วลูกไม่ติดแล้วเห็นไหม นี่พอพอใบมันเสียปั๊บลูกก็จะไม่ติด
แห้งเลย
มาถ่ายรูปใกล้ๆ
ต้นนี้ถอนหญ้าข้างหลังเอาซะเตาโดนไปโดนต้นตะตายหาเลย
ใบใบล่างอ่ะใบล่างเหลืองๆเอาออกหมดเลย อันนี้ใบยังเขียวอยู่ ถึงแม้ว่ายอดเล็กเนี่ยใบก็ยังเขียวอยู่ลูกก็ยังติด มีดอกมีลูก
มีแตงให้ได้เก็บทุกวัน
แล้วก็ คนชอบกินแตง เขาบอกว่าแตงเราหวานกรอบ กินแล้วเย็นเย็นอกเย็นใจจริงเปล่าวะเปียก ฮะ
มันชุ่มมันเย็น มันมีฤทธิ์เย็นนะแตงค่ะ
คือกินกินแล้วปลอดสารพิษอ่ะ
ทำไมนานแต่อยู่นู่นอ่ะ
อ่าโอเคเดินไปต่ออันนี้พอรู้หลักการนะ เก็บไปตัดไป
นี่เด็ก แม่
มันก็งานงาน
อืม
งานปลูกไม้ล้มลุกมันได้เงินเร็วแต่ว่ามันก็เหนื่อย ใช้เวลา
ไม่ใช่เหนื่อยนะ
อาจารย์พวกแตงกวานี่ปุ๋ยมันควรจะเป็นอะไรอะคะ
แตงกวา เราก็เน้นอยู่ว่าแตงกวานั้นน่าจะเป็นปุ๋ยไอ้สามหนึ่งสองทางใบนะ
หนึ่งสองอ๋อตัวหน้าสูง
เออแต่ว่าเนี่ย แต่ว่าวันนี้วันนี้เราจะทำปุ๋ยสามหนึ่งสี่ เพราะฉะนั้นทางใบเราก็อาจจะใช้ปุ๋ย สี่หนึ่งสามเข้าไปช่วย คือเราจะไม่เน้นตัว พี สูง แล้วก็หรือว่าอีกทีก็ใช้สอง สองหนึ่งสาม หรือบวกกับอาหารจานด่วนเราก็จะดูว่าผลออกมาเป็นไงเพราะปกติ พวกไม้ผลทุกชนิด ทุกชนิดเลยจะใช้โพแทสเซียมสูงกว่าไนโตรเจน
ตรงนี้ไม่ไปแล้ว
นะบ้านเรา ทีนี้ดินของเราเป็นดินกรดอ่ะก็ โดยมากมันก็จะมีธาตุโพแทสเซียมเยอะอยู่ในดินอยู่แล้ว
ป้าที่พื้นเหรอ
อ่าอันนี้ เนี่ย ทีนี้มาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้
ป้า เร็วพี่เล็ก อืม เสยผมนะ
มาให้ดูว่า พืชตระกูลแตงเหมือนกัน แตงกวาก็แตงแตงล้านก็แตงอันนี้ฟักใช่ไหม
ใช่
มันก็เป็นพืชตระกูลแตงแต่ว่าการอ่อนแอทนต่อแดดทนต่อความร้อนนี่ไม่เท่ากันอันนี้ยังไม่เห็นใบเหลืองเลย
อันนี้มันไม่ค่อยโดนแดดนะอาจารย์
นะ ไอ้แล้วด้านนี้โดนข้างบนโดนไหมมีมันต้องมีเหลืองมั่งอ่ะไอ้ที่มัน แต่ว่าทั้งเถามันไม่มี
ข้างบน
ไม่มีสีเหลืองให้เห็นก็แปลว่ามันเป็นพืชที่
มันทนนะ
ทนทนทนแดด
มันเก่ง
แล้วก็ไอ้ผมสังเกตแล้วไอ้ไอ้เต่าแตงมันก็ไม่ค่อยชอบกิน มันไปหาแตงกวามากกว่า นะ เห็นไหมไม้แต่ละชนิดเราต้องศึกษานิสัยของมัน ว่ามันอ่อนแอต่ออะไร
อ๋อนี่
มันแข็งแรงต่ออะไร
นี่ลูกไว้เนี่ย
เออ
อ้าวทำไมไปทางนี้ล่ะ
เนี่ยเราสังเกตดูไอ้ ไอ้ฟักนี่นะ เขียวแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าเกสรตัวเมียเป็นหมันหมดเลย
ถึงได้ว่ายังไม่เห็นมีลูกเลย
เออมันไม่มีลูกดูกี่ที่กี่ที่ก็ไม่มีลูก
อ่าเราก็จะแก้ไง ว่าทำไงถึงจะให้เกสรตัวเมียมันติด ผสมเกสรติด
โหนี่มันน่าจะมีลูกค่อยแล้วเนี่ย
อ่าถูกต้องเพราะผมมาไล่ดูแล้ว ติดมีผลออกมาแต่ไม่ผสมเกสรนี่
ได้ ก็ก็
ออกมาก็เป็นแบบนี้
ต้องมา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 
ลงหมด
มาเสยใบใหญ่ๆเนี่ยออกมาให้มันโล่ง
อาจารย์จะแก้ยังไงอะคะ
ก็ ฮอร์โมนหัวปลี ฮอร์โมนไส้กล้วยไอฮอร์โมนที่เราทำเนี่ยฮอร์โมนธรรมชาตินี่ต้องเอามาใช้ฮอร์โมนไข่ด้วย
เรามาหัวปลี อืม
นะ เพื่อเพื่อจะเปลี่ยนแปลงแปลงเพศ ให้มันสามารถเปลี่ยนเป็นดอกตัวเมียเอาเปลี่ยนดอกตัวผู้นี่แหละให้เป็นดอกตัวเมีย ให้มากขึ้น หรือว่าอย่างที่ชาวบ้านเขาใช้เขาจะใช้
มันหนาวจัด
เอ็น เอ เอ ฉีด อย่างมะม่วงก็เหมือนกันเวลาออกช่อมามีตัวผู้เยอะเขาจะแก้โดยใช้
เอ็น เอเอ
เอ็น เอ ไปฉีด แปลงเพศให้จากตัวเมียเป็น
อืม
ให้ตัวผู้เป็นตัวเมีย อันนี้ก็ต้องใช้ความรู้ สังเกตต้นไม้ที่เราปลูก ไปดูอีกต้นสุดท้าย ป้า
นี่ไง
ป้าเร็ว เร็วเร็วตามมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปเด็ด เร็ว อะไรคะ มะเขือ
เอ่อดูนะครับเราแค่เราแค่คุมฟางวันเดียว คือเมื่อวานนี้
ค่ะ
แล้วคุมมายังไม่หมดเนี่ยเราสังเกตว่าใบมะเขือเราเนี่ย ไม่มีอาการสลดเลย นะ ใบนี้ตั้ง นะเพราะฉะนั้นถ้าเราแหวกดูเนี่ยเรายังเราเนี่ยเอามือแหวกดูที่เรารดน้ำเมื่อวานเนี่ย
อืม นี่ตั้งเป็นแนวเลยคุณป้า ที่เราไปสุมฟางกันเมื่อวานเนี่ย
หน้าดินมันยังชื้นอยู่ ก็เท่ากับว่าฟางเนี่ยช่วยรักษา
อืม
ความชื้นหน้า แล้วจริงๆอ่ะเรามีถ้าเรามีแกลบแล้วเอาแกลบมาวางรวมด้วยก็ยิ่งดี
เดี๋ยวรอดู
แกลบดิบนะไม่ใช่แกลบดำ เดี๋ยว
ก็แบบนี้แกะจิ
แกลบดำแกลบดิบไม่ใช่แกลบดำ แต่แกลบดำเราเอาไว้รองก้นหลุม
ไอ้นี่ไอ้นี่คอยปุ๋ยแล้วเนี่ย ดูแตงกวาเนี่ยอาจารย์
ครับ
กวาคอยปุ๋ยแล้ว
เออเนี่ยยังสงสัยว่าป้าปลูกวันเดียวกันไหม
วันเดียวกันนะมันไม่โต
เออ
หยอดวันเดียวกันอาจารย์
ป้ารู้ไหมที่มันไม่ค่อยโตเพราะเวลาตอนป้าให้น้ำเนี่ยน้ำมันขัง
ดูทางนี้
ช่วงนั้นมีรากอยู่ก็ไม่กินน้ำถูกไหม เนี่ย ไอ้ไอ้เนี่ยมันดอนกว่า ใบใหญ่ใบใหญ่ผิด
อันนู้นอันนู้นไม่โตวันเดียวกันหยอดวันเดียวกัน
เออนั่นแหละหยอดวันเดียวกันบางอันโตบางอันไม่โตเนี่ยแล้วเมล็ดพันธุ์ก็ซองเดียวกันเนี่ย
อ่า
มันก็
อืม
ทำให้เราได้เรียนรู้ว่ามันมาจากอะไร แล้วก็เดินสังเกตดิโอ้ตอนรดน้ำนี่น้ำไปขังอยู่ตอนนั้นนี่หว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะแห้ง รากมันก็ระหว่างน้ำที่ท่วมท่วม ท่วมโคนมันอ่ะมันก็ไม่มีอากาศหายใจแล้วมันจะเอาอาหารที่ไหนไปเลี้ยงต้น นะเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาแก้ไข ไอ้นี่กับเถาอ่ะ
ต้องต้องตัดไม้ครับ
อืม
น้ำมาไม่ถึง
ไม้ได้จะร้องแล้วเนี่ย
เออ ตัวนี้กับเฉา
น้ำมาไม่ถึงจะทำไง
ตอนนี้ต้นรอบๆนี่เต่ง
ก็ผมเมื่อวานนี้ผมก็เซาะแล้ว
ต้นนี้เหรอคะที่ซอ
เซาะร่องไงไอ้ที่มันขังอยู่ให้มันไหลมา นั้นเวลาเรา เราทำ ทำปลูกอะไรเนี่ยเราต้องเดินตรวจดูทุกจุดอะว่ามันเกิดปัญหาอะไรแล้วเราก็แก้เป็นจุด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 
อืม
เพราะว่าอะไรพื้นพื้นที่พื้นที่ที่ปลูกต้นไม้วันนี้ แต่เดิมไม่ได้วางแผนจะปลูกไง แล้วก็เอาหินคุกมาถมซะ เต็มเลย แล้วไปดูดิพอหินคุกอยู่เวลารับแดดแดดร้อนเปรี้ยงๆไอ้ไอ้ตรงนี้ได้น้ำเยอะเลย
อืม ตรงนี้ไม่เหี่ยว
เห็นไหม ใบมันผิดกันนะ
อันนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
อ่าไม่ได้เลยทำไงก็ต้องดู
อ๋อ
ก็ต้องรดน้ำไง
ว่าน้ำมันไปตกตรงไหนแล้วเราก็ชักล่องลงไป
ไม่ใช่เห็นว่ามันมันไอ้สปริงเกอร์มันไม่หมุน
ไม่รู้ว่าหมุนไม่หมุนหรือว่า
มันไปไม่ถึงอ่ะ
แต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าอ่ะมันไม่หมุนเห็นมาตีให้มันหมุนนะมันก็ถึง
นะแต่อันนี้เนี่ยเห็นไหมโอ้โหแสดงเพราะหลังจาก หลังจากได้ใบมาใหม่มาแล้วนี่น่ารักมากเลยใบแสดงการสดชื่นยอดนี่อวบเลย
อืม
นี่ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นมาอย่างยาวเลย
มะเขือนี่สวยงามมากเลยเนาะ ใบก็ไม่เป็นโรคเนาะ ค่ะ เนี่ยที่ปลูกเนี่ย แล้วก็โตไวไว
นี่อันนี้แปลกมาก แปลกมากเลยนี่ป้า แตงกวาเนี่ย มันผิดมนุษย์น่ะ แล้วปลูกวันเดียวกันเนี่ย เนี่ย เนี่ย
อืม
โอ้ย
เห็นไหม
อันนี้
ออกไปนี่หน่อย
อันนี้เป็นฟักข้าว
เลื้อยมาหาแล้วนะ ข้างหลัง
คือ อันนี้น้ำแฉะเลย นี่
อืม
เนี่ยหลุมนั้นน่ะแฉะฉันฉันฉันเอาไปฉันเอาไปฉันเอาไปรดมะนาว
เอ่อป้าอย่างนี้ป้าต้องทำไมตรงเนี้ย ป้าทำไมไม่ปลูกให้เหมือนกันเนี่ย
ไม่เหมือนเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะเนี่ยน้ำตรงนี้อ่ะ
มันล่ม
อันนี้
ไม่ใช่อันนี้มันได้ล่ม
อันนี้มันได้น้ำตรงนู้น แต่ตรงนู้นเจอแดด
พอพอปัจจัยมันไม่เหมือนกันต้นมันก็โตไม่เหมือน
อาจารย์ก็โทษฉันรักไม่เท่ากันอยู่เรื่อย
อะไรนะ
<chuckles>
อาจารย์ก็โทษว่ารักไม่เท่ากัน
ก็จะไม่ทำร่มให้มันอ่ะ <laughs> อยากลองแต่ทีนี้ผมจะบอกว่าทีแรกอะมันมีหินน่ะ เราไปจะเอาหินไปจับก้อนหินมาสักก้อนดิ ป้าไปเดี๋ยวนี้เลย
ร้อนนะ
ฮะ
ร้อน
รู้ด้วย
รู้เลย
เออแล้วอย่างเงี้ยไอ้ต้นฟักทองมันจะร้อนไหม ในเมื่อหินมันเก็บความร้อนไว้กับตัวมันน่ะ ใช่ไหม
อันอันอันเนี้ยอันเนี้ยฉันไม่ได้ ไม่ได้ขุดหลุมฉันเอาดินตรงนี้ เห็นว่ามันอยู่ข้างเห็นดินมันแลฟูฟูไม่ได้เปลี่ยนดินไงอาจารย์
เออ
คือเอาดินตรงนี้ไง
ก็เดี๋ยวเราฉีดฮอร์โมนไข่
แต่โอ้โหได้อย่างเงี้ยแจ๋วเลยไม่ไม่ได้